วหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขีทีฆายุโก
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรม
วัฏทันติอายุวันโนสุขัง
ภาลังชัยสิทธิทานังลาภังโสทีภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง
รักขันตุสัพพ
เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทีภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามัทายานามันธนายานาวิภูสนายายาวาเทวาอิมัสสกายสาธิติยายาปนายา วิหิงสุปราติยาพระมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามีนาวันจะเวทนัง
นะอุปาทิสามิ
ยาตราจะมีภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ น้องครูบาเพิ่นเพิ่นเว้า เพิ่นมาสองไอ้น้องเขามา มาถาม เพิ่นว่าถามครูบาเพิ่นว่าทำมันทานห้าร้อยอยู่ มันมาฮอดมันเห็นอยู่ที่พื้นศาลาแต่หลังคามันบ่เห็นมันว่า ถามลามึงดิอ๋อเพิ่นโทรมาหา คอยมาฮุบใส่เฮ้ยเฮ็ดมาเฮ้ยเมิดเดี๋ยวสั ไม่ได้เพจได้เนาะ
ฝนตก
นั่งฟังเธอเดียวถอดได้เลย คนมีบุญคือเจ้าได้บัดคอยเอาอยู่ป่าเอาเปล่ามายัง
เทศว่าอยู่
มืด
แล้วว่า
ป่านนั้นก็อยากเห็น บุญเก่าเขาหลายอันนั้น
เรื่องฝนตก
นี่อายเพิ่นก็ยังเว้าจมอยู่นี่เด้ อ้าวผมบอกเอารอดล้มรอดตายยังบ่เป็น มันมานั่งฟังอาจารย์เทศน์ซื่อๆเห็นแล้ว
ไปหนัง
เอาบุญเก่าเขา
มันไก่ที่ตายคนทุกไหลตายแม่โต
เดี๋ยว
เขาให้เป๊กก่อนเขา พ่อเราจบดุ่มบึ้ม ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานขี่ซาเล้งไปเบิ่งเขาเลื่อยไม้อยู่นานแล้ว ลูกชายโทรไปต่อเขาเลย
บอกว่าของปากมันหยุดอยู่ได้ เบิ่งเขาเลยไม่รู้ตรง
เขาบ่เคยฝึก นี่แหละคนบ่เคยฝึก ห้ามใจเจ้าของบ่อยู่มันอยากไปเลย
ดูน้ำมันของ
โอเคด้วยคลิปนี้ไปก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับขอให้ทุกคนได้บุญด้วยกันนะครับสวัสดีครับ